สรุปหนังสือเสียง กินกบตัวนั้นซะ Ep.2 วางแผนแต่ละวันเอาไว้ล่วงหน้า คุณเชื่อหรือไม่ว่าในทุก1นาทีที่คุณใช้ในการวางแผนจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากถึง10นาทีในการลงมือปฏิบัติ และขณะที่คุณทำงานตามรายการที่ได้วางแผนไว้ คุณจะรู้สึกว่างานที่มี จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ และมีแรงบันดาลใจให้ทำงานมากขึ้นไปอีก คงเคยได้ยินคำถามเก่าแก่ที่ว่า คุณจะกินช้างสักตัวได้ยังไง คำตอบก็คือ กินทีละคำยังไงล่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณเขียนสิ่งที่ต้องการออกมาเป็นข้อๆ ก็ทำตามนั้นเสมอและเมื่อมีอะไรใหม่เข้ามา ก็เพิ่มเติมลงไปในรายการดังกล่าว ก่อนจะลงมือทำ เพียงเท่านี้คุณก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และสร้างผลงานได้ไม่น้อยกว่า 25% เลยทีเดียว ประมาณวันละ 2 ชั่วโมง นับแต่วันแรกที่คุณเริ่มทำตามรายการ และระบุสิ่งที่ต้องการทำออกมา 1 คืนก่อนจะถึงวันจริง โดยนำงานที่ยังคั่งค้างไปใส่รวมไว้กับสิ่งที่ต้องการทำในวันรุ่งขึ้น เมื่อคุณระบุสิ่งที่ต้องการทำล่วงหน้า 1 คืน จิตใต้สำนึกของคุณจะง่วนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นตลอดทั้งคืน ขณะที่คุณหลับ บ่อยครั้งคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิด และเข้าใจที่กระจ่างชัด ซึ่งช่วยให้คุณทำงานเสร็จเร็วและดีกว่าที่เคยคิดไว้ ก็คือยิ่งคุณใช้เวลาวางแผนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอย่างเช่น การวางแผนโครงการ เมื่อคุณมีโครงการใดๆที่ต้องทำ เริ่มต้นด้วยการชำแหละโครงการออกมาเป็นชิ้นๆ ตั้งแต่ต้นจนจบ จากนั้นคุณก็จัดเรียงตามลำดับเวลาและความสำคัญ แจกแจงโครงและลงบนกระดาษ หรือคอมพิวเตอร์ เพื่อให้เห็นงานและทุกขั้นตอนอย่างชัดเจน จากนั้นจึงค่อยๆทำงานไปทีละอย่าง แล้วคุณจะต้องตกตะลึงว่าวิธีการนี้ช่วยให้คุณทำงานได้เสร็จมากแค่ไหน เมื่อคุณเดินตามวิธีการนี้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควบคุมชีวิตของตัวเองได้ดีมากขึ้น และมีแรงจูงใจ ที่จะทำงานให้ได้มากขึ้น นั่นเอง คุณจะมีความคิดที่กระจ่างชัดและสร้างสรรค์ขึ้นมา ทั้งยังมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น จนสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่ค่อยๆจัดการงานไปทีละอย่าง คุณจะมีแรงผลักดันจากภายในที่ช่วยให้คุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ความก้าวหน้าที่จะสัมผัสได้จะช่วยเติมพลังให้คุณผ่านวันนั้นไปได้ด้วยดี การฝึกวางแผนอย่างเป็นระบบจะเป็นนิสัยและจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับตัวคุณ ผู้คนมากมาย การใช้ความคิดในช่วงสุดสัปดาห์ 2 ชั่วโมง เพื่อวางแผนสำหรับสัปดาห์ต่อไป ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิง และเทคนิคนี้ก็จะได้ผลกับคุณเช่นเดียวกัน เมื่อคุณวางแผนแต่ละวันเอาไว้ล่วงหน้า คุณจะพบว่าการเริ่มลงมือทำและก้าวเดินต่อไปข้างหน้า นั้นง่ายดายมากขึ้น งานของคุณก็จะเสร็จเร็วและราบรื่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งกล้าขึ้นกว่าเดิม จะทำงานเสร็จมากขึ้นในเวลาอันสั้นลงกว่าที่เคยจินตนาการไว้ จนในที่สุดก็จะไม่มีใครหยุดยั้งคุณได้อีก สรุปก็คือ เริ่มวางแผนล่วงหน้าให้กับทุกวัน ทุกสัปดาห์ และทุกเดือน ตั้งแต่วันนี้หาสมุดจดหรือกระดาษสักแผ่น หรือจะใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วระบุทุกสิ่งที่คุณต้องการทำใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าลงไป หากมีสิ่งใดที่เพิ่มเติมเข้ามาในภายหลังก็ให้เขียนลงไป ที่สำคัญให้ระบุโครงการกลุ่มก้อนของงานขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญต่ออนาคตของคุณออกมาให้หมด อันดับต่อมาจัดเรียงเป้าหมายโครงการและงานตามลำดับความสำคัญ สิ่งไหนที่สำคัญที่สุดและตามลำดับเวลาสิ่งไหนที่ต้องการทำเป็นอันดับแรก ลำดับที่สองและลำดับต่อไป เริ่มต้นด้วยการคิดถึงจุดสิ้นสุด จากนั้นจึงค่อยไล่เรียงย้อนกลับไปว่าต้องทำอะไรก่อน คิดบนกระดาษทำงานไปตามรายการที่คุณสร้างขึ้นมา แล้วคุณจะทึ่งที่ได้เห็นว่าตัวเองมีประสิทธิภาพมากขึ้นแค่ไหน และการกินกบนั้นง่ายดายเพียงใด อย่างไรก็ตาม คุณควรมีรายการประจำเดือน ซึ่งจะทำขึ้นในช่วงปลายเดือนเพื่อวางแผนสำหรับเดือนต่อไป คุณอาจจะย้ายงานจาก รายการหลักมาใส่ก็ได้ คุณควรมีรายการประจำสัปดาห์ด้วย ซึ่งจะทำขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ เพื่อวางแผนทั้งสัปดาห์ล่วงหน้า การวางแผนอย่างเป็นระบบจนเป็นนิสัยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับตัวคุณ ผู้คนมากมายใช้ วิธีคิดแบบนี้ และ จะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน และเปลี่ยนชีวิต ของพวกเขาได้ และเทคนิคนี้ก็จะได้ผล กับทุกคนเช่นกัน และที่ทำเป็นรายวันเมื่อสิ้นสุดวันก็ให้ขีดฆ่างานที่ทำเสร็จแล้ว การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพความสำเร็จชัดเจนมากยิ่งขึ้น และคุณจะสัมผัสได้ถึงความคืบหน้าของการบรรลุเป้าหมาย การได้เห็นตัวเองทำงานเสร็จไปทีละอย่าง และสร้างแรงจูงใจและปลุกพลังในตัวคุณขึ้นมา ทั้งยังทำให้คุณรู้สึกดีและนับถือตัวเองมากขึ้นด้วย ความก้าวหน้าที่ชัดเจนแบบนี้ คุณทำสม่ำเสมอจะขับเคลื่อนคุณให้ก้าวไปข้างหน้า และช่วยให้คุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้